บางรายที่พี่เจอหนักๆก็คือผู้ว่าจ้างที่แกล้งเนียนว่าผมไม่ได้สั่งคุณให้ทำอันนี้นะผมไม่ได้สั่งให้คุณแก้งานอันนี้นะทำไมผมต้องจ่ายคุณมันมีอยู่จริงผมก็เคยเจอว่าพี่ไม่เห็นได้บอกว่าจะจ่ายก้อนนี้เลยนะมันมีอยู่จริงครับผมทนายเองยังเจ็บปวดเลยครับทุกวันนี้ก็ยังเก็บตังค์ไม่ได้อยู่ไม่น้อยครับผมต้องบอกอย่างนี้เลย
Fastwork Podcast.
FAST LAW กฎหมายย่อยง่ายสำหรับฟรีแลนซ์และผู้ประกอบการ ก็สวัสดีครับพบกับผมนะครับทนายโจกับรายการ FAST LAW อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้ว อี พี นี้ก็จะมาว่ากันด้วยปัญหาคลาสสิกปัญหาโลกแตกที่ฟรีแลนซ์หลายคนเจอรวมถึงผมเองที่เป็นทนายก็เจอก็คือผู้ว่าจ้างเอางานไปแล้วไม่ยอมจ่ายเงินพอถามไปว่าพี่ครับงานเสร็จแล้วขอเบิกเงินส่วนที่เหลือนะครับก็จะเกิดอาการแกล้งตายแชทไม่อ่านโทรไม่รับไลน์ส่งไปก็แกล้งมองไม่เห็นส่งกลับมาแต่สติกเกอร์แต่ไม่ตอบอะไรกลับมาเลยไม่มีข้อความตอบรับมีแต่สติกเกอร์กลับมาว่าโอเคซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนมาปรึกษาผมอยู่เรื่อยๆว่าผมจะฟ้องได้หรือเปล่าผมจะเอาอะไรมาอ้างอิงเรื่องเรื่องการทำงานพี่ผมไม่มีสัญญาจ้างผมทำไงดีครับก็เดี๋ยวอธิบายเป็นขั้นตอนไปว่าถ้าไม่มีสัญญาฟ้องได้ไหมประเด็นแรกอันนี้ปัญหาคลาสสิกเลยเพราะฟรีแลนซ์ไม่ค่อยทำสัญญาจ้างกันไม่รู้ทำไม อาจจะด้วยความง่ายหรือความเคยชินหรือเปล่าที่ไม่มีสัญญาจ้างก็ทำงานไปก่อนถ้าให้พี่แนะนำเบื้องต้นอ่ะถ้าใครมีสัญญาจ้างก็ดีไปอันนี้ง่ายหน่อยมีข้อมูลชัดเจนว่าจ้างกันเท่าไหร่ยังไงต้องจ่ายเงินกี่บาทกับสองถ้าคุณไม่มีสัญญาจ้างบางครั้งมันจะมีใบเสนอราคาที่คุณเคยทำส่งให้เขาแล้วเขาเซ็นรับกลับมาแล้วมีใบวางบิลอะไรกันต่อเนื่องตามขั้นตอนก็ว่ากันไปอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันถือเป็นหลักฐานการจ้างงานอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดเลวร้ายสุดบางรายที่พี่เจอหนักๆก็คือไม่มีสัญญาไม่มีใบเสนอราคาดีลกันจากการโทรคุยอย่างเดียวแล้วก็มีแชทคุยกันบ้างถ้าแนะนำจริงๆเนี่ยรายที่ปัญหาเกิดขึ้นแล้วข้อความแชทที่มีการคุยโต้ตอบกันเรื่องการจ้างงานเอามาใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องยกข้อความที่คุยกันเรื่องงานเป็นหลักขึ้นมาว่าตกลงจ้างงานกันแบบไหนยังไงบ้างราคายังไง confirm ราคากันแล้วหรือยังถ้าให้แนะนำจริงๆในรายที่กำลังจะจ้างกันใหม่นะฟรีแลนซ์ทั้งหลายก็อยากอยากให้เข้าใจก่อนถ้าสมมติผู้ว่าจ้างบอกว่าไม่ต้องทำสัญญาก็ได้ครับเนี่ยพยายามคุยให้มันเป็นอยู่ในข้อความไม่ว่าจะเป็นทางแชทผ่านโปรแกรมต่างๆหรืออีเมลโต้ตอบถ้ามีเหตุเร่งด่วนที่ต้องแบบว่าขอโทรแก้งานกันแบบไม่มีลายลักษณ์อักษรก็อยากให้พอโทรเสร็จปุ๊บแชท confirm เขาหน่อยเพราะว่านี่คือหลักฐานถ้าในวันหนึ่งเขาเบี้ยวคุณขึ้นมาคุณจะได้มาอ้างได้ว่านี่ครับหลักฐานการทำงานที่เราทำกันสัญญาจ้างมันมีอยู่จริงประมาณนี้เพราะแน่นอนผู้ว่าจ้างที่ใช้คำว่าอะไรหน้ามึนก็ได้อะแกล้งเนียนว่าผมไม่ได้สั่งคุณให้ทำอันนี้นะผมไม่ได้สั่งให้คุณแก้งานอันนี้นะทำไมผมต้องจ่ายคุณมันมีอยู่จริงเชื่อว่าหลายคนต้องเจอผมก็เคยเจอว่าพี่ไม่เห็นได้บอกว่าจะจ่ายก้อนนี้เลยนะมันมีอยู่จริงครับผมทนายเองยังเจ็บปวดเลยครับทุกวันนี้ก็ยังเก็บตังค์ไม่ได้อยู่ไม่น้อยครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยถ้าให้แนะนำจริงก็อยากให้น้องๆทำตามที่บอกไปหลักฐานไม่มีสัญญาก็พยายามเก็บแชทเอาไว้เก็บอีเมลเอาไว้ขอให้ไม่มีลายลักษณ์อักษรเป็นหลักโทรคุยกันก็ต้องมีมาแชท confirm กันไว้เป็นเป็นเป็น trick เล็กน้อยอันนี้เป็น trick เลยว่าวันหนึ่งมันอาจได้เอามาใช้ถ้าเขาจ่ายเงินมันก็จบแหละแต่ถ้าเขาไม่จ่ายอย่างน้อยคุณได้เอาแชทพวกนี้เอามางัดเขากลับในศาลได้สำหรับ อี พี นี้ก็เพียงแค่นี้ครับผมลากันไปก่อนกลับมาพบกับรายการ FAST LAW ได้ทุกวันพุธทุกช่องทางของ Fastwork Podcast ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ